มาหยัง ฮะ คืออีช่างค่ะ
ห่วย เมื่อกี้นี่เสียงเปะโลดเป็นลบ
เต็มเบิดผู้ชายในปาก
<laughs> ลมปากคาบขี้ดินเมื่อกี้นี่เปะโลด
เฮ้ยบ้าเบอร์ผู้ หมา ไปใช้อีกค่ะ ไปดู ที่เมื่อปลามึงยางมาน้องมึง ย่างติ เดี๋ยวสิมาให้อุมีใกล้ๆก็สิให้อุ
สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนพี่น้องเอ้ย ก็สิกินหัวกัน
ตอนเช้าที่แสนวุ่นวายตอนคืนก็วุ่นวาย
ตื่นเช้ามากก็สวดสวดแรงมากก็สวดสวดพี่น้องเอ้ย
ที่มีคือว่าสับเลยเบิ่ง
ตอนเช้านี่ยังบ่สวดส่ำตอนแลงนะพี่น้อง <laughs> ตอนเช้านี่ก็สิมีการลอยไปเข้าความฝันนำก็มี <laughs> เสียงไห้เสียงฮ้อง <laughs>
แม่จ๋า
จับจับอยู่บ่ อีกบ่โดนเขาก็ได้ออกไปฮ้องวากวากอยู่พู้นแหละพี่น้อง ฮ้องแข่งกันกับหมู สบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน สบายดียามเช้าพี่น้อง
มาลูกมาพี่ ได้ยินว่าแม่เอิญนะลูกว่านี่
บ่โดนก็ได้เกี่ยว สบายดีน้องน้ำมนต์
สบายดีพี่นะ
เอาใส่เลยเฮ้ยเอ็งสิต้มหมักถั่วดิน คืนนี้ผัวสาวน้ำมนต์นอนหน้าพี่น้อง ใกล้ๆเลยพี่น้องเอ้ยใกล้ๆเดี๋ยวฮุบกันออกเมื่อนอนพุ่นนั่นแหละ เพราะว่าเที่ยงเขา เพราะว่าเที่ยงเขาใกล้อยากแล้วแล้ว <coughs> มื้อนี้เขาเจ้าก็แอบอยากแล้วพอแล้วเอ้ยมื้ออื่น
แม่เอาจ้ะ
อืม
มือมือถึงที่คำ
อืมมันก็ได้ไปแหกปากที่พุ่นขะโหลมึง
บอกกูว่าห้ามแหกหลังนะ กูไปเลย
มันบ่ได้แม่นอยู่ป่าเลย อีเหน่ามึงเขียดกูพอดีหัวไปแต่หัวหางไปแต่หางเลย
นั่นแหละมาเขียนอะไรนะ
มึงเอือบเกลืออะไรนะ
แล้วยังว่าเอือบแล้วยัง
แน่ใจ
เขียดซ้ำ
เอากูโทรถามยายกูหน่อย
นึกว่าแต่ซ้ำเหมือน
สามเดือนนะว่าไปได้อยู่
มันกำมุนบ่ได้นะ มันบอกกูปีกบาวันปีกเสนออยู่
เอาปลามาอุ่นอีกแล้ว ป้าเขียดกับกบนี่เจ้าเอือบเกลือแล้ว เขียดกับกบเอือบเกลือแล้ว เออ หาดิเห็นบอกก็เลยปี้อีกแล้วคือว่าอีแม่บอกให้เจ้าเอือบ
หายหัวมันแน่
โอ้ย
เอือบแล้วเด้อจะเอาเข้าตู้เย็น
พังอะไรเอามาปี้อีกเรียบร้อยเลย
บอกให้เอือบจะเอาเข้า
คำมันเจ้ายังบ่เอือบคันชีมมันบ่แซ่บพระเจ้าไปให้เจ้าเอือบเด้อ เป็นนายถือกินยังอยู่
จะกินคือเอือบกับนะ
อีแม่ว่าให้เอือบคนเด้อเราอ่ะ ยังยังท่านได้ออก
เพื่อนนะทายไก่น้องสนองสนุกอยู่มัน
พูนมันน่าบ่พูนพอชิไปกายยังน้องสนุกสนุก มันก็เจียววิวข้าวเหลืออยู่แล้ว นี่เงื่งมาเขาคั่วต่อพี่น้องเอ้ย
ขวดปลาแดกก่อน
ชิมมึงดูยาย เขียดนี่
ไม่อยาก
เจ้าก็บ่อยากบ่มันเข้าตู้เย็นเฮิงบ่ เจ้าบ่อยากเฮาก็บ่อยากคือกันละค่ะบัดนี้จ้ะ
ยาว
แดดออกแล้วพี่น้องเอ้ยพอ
เอาไปให้ฉันก็
จังแล้ว โอ้ย ข้าวเช้ายังบ่ทันกินได้นี่พี่น้อง
ไปคุดจีหรอ
บอกให้มันเอาเมียนหายอยู่บ่
ไปว่ามาต่ำกับบ่หงเริ่มมาขวแล้วก็กินตากับบ่หงไป
มันว่าได้บัดนี้
เดี๋ยวเออกูไปคุดก่อนมา
เออ <laughs> มันไปแล้ว
ไปแล้ว
เออเสี่ยวเนาะ อืมเอามานั่งรถพี่เฮ้ย
มันก็คุจิรอจะบ่เรียน
เออมันไปไปคุดจีรอ
เออ
ก็บอกว่ากลับมาถึงมันจะไปคุดจีรอ
อืม
มันก็ได้บา เออแขวนเอาว่ะ
โอ้ยมอนลงหน่อยลูกมอนเสียงให้แม่แน่เอาเสียงลงแน่
เอาเสียงลงแน่โอ้ยมันเอาเสียง มันเอาเสียงบ่เป็น
จักมือแล้วมันขึ้นมามือที่สามเลยเนาะ
อืม ขึ้นมาวันที่ เจ็ด
ในวันที่สี่เมสี่มื้อนี้บ่
ขึ้นมาที่แปดมั้ง วันที่สี่แม่นละ
มันขึ้นมาวันที่แปด มื้อนี้วันที่สิบเอ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดเออ
สี่มื้อ สามมื้อ
มื้อนี้ เป็นมื้อที่สามที่สี่
สี่สี่ขึ้นมื้อแรงเนาะนี่เนาะ
แปด เก้าสิบสิบเอ็ดเออสี่คืนมาแรกสามมื้อ เที่ยงแล้วเขาก็ออกพากันออกไปอยู่เที่ยงหน้าหน่อยพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเผาคอกหมูพู้นแหละพี่น้องเอ้ย
ตำหมักหูมาให้เขากินแหน่กับมื้อนี้
ตื่นเต้น
อืมสิออกไปอยู่นอนเผาคอกหมูพู้นแหละพี่น้อง อยู่หน้าโคกเฮาพู้นแหละพี่น้องเอ้ยตอนนี้หมูกับเขาสามสิบเก้าโตแล้วเนาะ เพิ่นออกไปนอนเผาคอกหม่ำคอกหมูพู้นแหละ
เอาเสียงลงเลยติ มีแต่ระบบเหรอ ตรงนี้นี่บอกเสียงดังโผล่บอก ก็จะเอาให้ตัวนี้เนาะ
เฮ็ดในใหญ่ๆบ่
ผัดจังนี้
พี่ หอยอยู่นั่น
มันเคยได้อันหนึ่งมันก็หอ
แต่งข้าวแต่งน้ำออกไปให้อันจุเพิ่นกินพี่น้องอยู่นา มันมันซื้อมันซื้อปิ้งปลาบ่บักเวียน่ะ
เออ เมื่อกี้ก็ อืม สนใจดีนะ
อืม
บักแลนี่บ่ได้ออกเนาะ
ส่วนเรื่องว่าสาวน้ำมนต์สิมาอยู่จักมื้อจักเดือนจักปีนี่ก็ เบิ่งไปนำกันเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ
เบิ่งไปแล้วพี่น้องเลย
เบิ่ง เบิ่งไปชมไปพี่น้องว่ามันสิอยู่
สภาพมันกลับมาคงที่
ว่ามันสิอยู่ฮอดจักปีจักเดือน
คมบ่
ว่าสิอยู่ฮอดเท่าใดก็เดะเบิ่งไปอยู่ไปเรื่อยๆหั้นแหละพี่น้อง
อันนี้มา เสียงยังลูก เสียงยัง อือหอ
อยู่ฮอดจักมื้อจักเว็นก็เบิ่งไปนำกันเบิ่งไปชมไปเนาะพี่น้อง แต่ที่แน่ๆนี่มื้ออื่นนี่
เดี๋ยว มันนี้บ่แล้ว
มื้อนี้อาจสิยังบ่แล้วมื้ออื่นจักมึงได้ย้ายออกบ่จักเฮ้ย
ว่าแต่มันแล้วซ้ำหนึ่ง
สิได้ไล่เขาหนีแต่เรือนแหละพี่น้อง ไล่เขาหนีออกไปอยู่นาพู้นล่ะพี่น้องเอ้ยอยู่ไร่ไปนาให้เขาไปแหกปากใส่กันอยู่พู้นสามสี่พ่อแม่ลูกเขาพี่น้องเอ้ยเซ่สิก็ถึกขับถีบขับน้องอยู่พู้นแหล้วพี่น้องเอ้ยใครดอกมันแปลนแหละเนาะไปแหกก็เดะแหกก็พอแหกอยู่ดอก เอาลอยไปได้ลอยแบบขี้ง่วนบ่หรือลอยจั่งใด
อีชีไปใช่ อีชีไปใช่ นั่นแหละเนาะ
บางคนก็ บางคนก็อาจสิบ่ชอบเนาะพี่น้อง <laughs> อาจสิบ่ชอบครอบครัวสาวน้ำมนต์เนาะพี่น้อง
จะหน่อยเด้หน่อยใจเด้
<laughs>
เกลียดนางเมื่อยอีกแล้ว
พากันขึ้นพากันขึ้นมาหยังเพราะว่าบ่เกรงมุกบ่เกรงใจฮุบกันขึ้นมา โอ้ย พี่น้องเอ้ยก็ขอบคุณทั้งผู้ชอบและผู้บ่ชอบเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แต่ก่อนอื่นก็ ผู้ที่คอยซื้อให้อยู่ให้กินเนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ย
เขา
ก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณคือสาวน้ำมนต์เพิ่นขึ้นมาเนาะแต่ละครั้งแต่ละเทื่อก็ได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะก็พอได้อยู่ได้กินก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะแล้วก็
ขอบคุณ
ขอบคุณป้ายุกิขอบคุณป้านางเนาะผู้ที่เพิ่นคอย
หลายๆเด้ อ
support คอยช่วยเหลือแม่นบ่เฮ้ย
อืม
อืมก็ได้อยู่ได้กินนี่ก็ขึ้นมาเลี้ยงหมูเลี้ยงมัดนี่ก็ขอบบุญขอบคุณ ป้านางหลายๆเนาะ
ขอบคุณป้านางหลายๆเด้อ
แล้วก็ ที่ได้อยู่ได้กินเนาะ
ขอบคุณขอบคุณป้านางขอบคุณป้ายูกิเด้อ
อืมก็เว้าดังๆหน่อยกว่าเฮ้ยจะเป็นเว้าค่อยเด้อเว้ย
ขอบคุณป้านางขอบคุณขอบคุณป้ายูกิหลายๆเด้อ
เออ เพิ่นคอย support เราหมอนี่เนาะเราก็ โตขึ้นมาแต่เทื่อก็ได้อยู่ได้กินนำพวกเพิ่นก็ให้อยู่ดีมีแรงแล้วก็ <laughs> ว่าอ่านคอมเมนต์ตัวเห็นมึงอ่านว่าก็อยากหัว มีการบอกบ่ให้บล็อกอีกแล้วโอ้ยไผสิไปบล็อกเนาะเจ้าก็เป็น เอฟ ซี มาแต่ดนแต่นานก็ขอบคุณหลายๆเนาะแต่ก็เฮ็ดจั่งใดก็ขึ้นมาเลี้ยงหมูเลี้ยงมัดนี่แหล้ว ก็อยู่ได้ส่ำอยู่
เฮ็ดจั่งใดแหละลูกก็บ่มีผู้เอา
ก็เลยฮุบกันขึ้นมาเบิดเว้ย
อืม ยังอยู่ในแม่เฒ่าก็บ่อยู่
อืม
อยู่นำย่าก็คาเวียก
อืม
เบิ่งโลด
ขอบบุญขอบคุณที่เมตตาสาวน้ำมนต์ ขอบคุณป้านางหลายๆที่เมตตาครอบครัวสาวน้ำมนต์
ขอบคุณอีกเทื่อหนึ่งเด้อป้า <laughs> ขอบคุณขอบคุณป้าหลายๆเด้อ เดี๋ยวได้สิชูนเด้ออยู่อันนี้ก็ได้
เออซูนเลยอยู่สาวอันนี้
แล้วก็ขอบคุณป้ายูกิหลายๆเด้อที่ซื้อให้อยู่ให้กินเนาะได้กินอิ่มว่าซั่นซะมาสิอย่าสิเคาะยา
อืม เธอตายแล้วมึง โทรศัพท์ป้านางได้ซื้อให้น่ะได้มันแตกแล้วบ่ได้ซื้อให้หัวมึงอีกเด้อเด้อกูสิบอกเด้อ เออ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
กูก็บ่ถูกเลขเนาะกูสิซื้อให้สู้ผู้ละเครื่องผู้ละเครื่องเอารับทราบรับทราบอยู่
ชี้เครื่อง
เออ
จังบ่ได้ตีกัน
อันนี้จังไหนเอื้อยตีน้องน้องตีเอื้อยอยู่โพดจังไหนแม่จังไหนพ่อเพราะว่า
เบิดเดือกันหน่อพอต่อ
ฮะเด้น่ะ ยุ่มกันไปยุ่มกันมาโทรศัพท์เครื่องเดียวนะกูถึกเลขกูสิซื้อให้สู้จักสามเครื่องนี่
ถ้าเบิ่งแน่ก็เบิ่งแม่เบิ่งเออเอาเฮ็ดตำมัดใจเออเอายอง
ผู้ละเครื่องผู้ละเครื่องเฮ้ย แล้วก็บ่ต้องเอาแพงเอาเครื่องละ สองพัน กว่าบาทนะยาวอยู่ๆๆๆไปเลยให้สุเล่น
เมื่อพอได้ดินแล้ว
อันศอกพันกันน่ะเหมือนพันกันยังพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อแต่ละเดือนพันกันอย่างโทรศัพท์
เกิดน้องญาติกัน
แล้วเอื้อยก็ตีน้องไหายเด้อบาดนี่เสียงตูบมือแม่ก็หึนแล้วบ่เอื้อยตีน้องบัดนี้ศอกพันเอื้อยบัดนี้เออไหายก็กระถึกหนึ่งน้องก็จังว่าอุ้ย
เดี๋ยวว่าพอไปนอนนะโขถ้าพอมาญาติกันกับลูกสาว
เออแต่ว่ามันกลายชะอบอุ่นมันเลยกลายเป็นวุ่นวายฮ้อนค่ำมาเสียงไหายอ้าอ้ากระถึกหนึ่งน้องพี่น้องเอ้ย
น้องก็ชาบชาบอยู่
อืม
ใหญ่กับแม่อยากเบิ่งโทรทัศน์ เบิ่งติ๊กต็อกมันเด็กมันก็จะดิ้นเต้น
<laughs> อันจากอันจากความที่ว่าอบอุ่นน่ะพี่น้องที่สิกลายเป็นความรำคาญกันแล้วได้พี่น้องเอ้ยเหมือนว่ามันมันอึกกระทึกอันยุกิก็พ่อยุกิบาดนี่เขตไขมานี่เธอเปลี่ยนนิสัยเด้
No.
เอออันซีกับยุกิซีภาซีรุ่นตีได้นี่ก็ดีพาดปั้วอันนั้นก็บ่จักตีคืนอีกหมู่ตีแล้วก็ตีตัวเองนำอีกอันนั้นก็ดีเออ
หมดไว้เออหมดไว้
นี่กระถึกอยู่แต่ละมื้อพี่น้องเอ้ย
ไปเมียนพุ่น เอาไปเมียนพุ่นลูก
สิจกตากันใครดอกอีบ่โดนมันก็ได้ไปอึกกระทึกอยู่หน้าโคก
มิดไป
มีดเหลือแต่อีกิผู้เดียวก็แล้วกูพาอีกิออกไปก็ไปอึกกระทึกอยู่ผู้อีกใครแน่เนาะ
บ่มันก็แค่แน่
มัน มันมันสวัสดเสวยดีอะนะมันบ่อุกอ้าวคือจังซี่หั้นเด้อันนี้พัดบรรยากาศก็ร้อนเพราะมานั่งร้อนจังกันโลดอึกกระทึกนึงน้องอยู่
ค้างใบของกระลามเรื่อยบ่หนอง
อืม
มันก็บ่ได้ออกไปใส่
กลางคืนกับไพ่รับกันยังมีไพ่หุ่งอยู่เนาะ
อืม
ติ
อันนั้นห้องก็ย่างมันห้องเลาะตามป่าตามดงไปเบิ่งๆพี่น้องสิเข้าเบิ่งคลิปก่อนส่ำนี้เด้อพี่น้องมันเป็นมับๆ